อ้าวเลิกเรียนแล้วนี่นาพี่ฝน พี่ฝน
อืมอะไรหรอ
เรากลับบ้านกันเลยไหม
กลับบ้านหรอพี่ฝนยังทำการบ้านไม่เสร็จเลย
เหรออีกนานไหมอ่ะ
อืมขอลอกได้ไหมอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวค่อยเอาไปลอกที่บ้านแล้วกันเดี๋ยวพี่เอกว่าจะแวะร้านตัดผมหน่อยอ่ะมีตรงไหนดีๆมั่งเนี่ยแถวเนี้ย
ก็มีอยู่นะงั้นเดี๋ยวพี่ฝนพาไปก็แล้วกันพี่เอก
เหรอ
อืมวันนี้เอารถมาเปล่าอ่ะ
เอามาดิ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพาไป
ไป ว่าแต่ว่าไอ้ร้านที่พี่ฝนพาไปนี่มันได้เรื่องจริงๆเหรอ
เออได้เรื่องได้เรื่องก็เคยตัดอยู่นะเห็นเขาบอกว่ากลับมาจากปารีสด้วยนะ
ปา
อืม
ปารีสเลยเหรอ
อืม
แล้วเขากลับมาทำอะไรที่นี่อ่ะร้านตัดผมจากปารีสอ่ะ
ก็แถวนู้นน่ะไม่ค่อยมีคนตัดอะดิก็เลยต้องกลับมาบ้าน
เอาเหรอ
อืม
โอ้เร็วเร็วเร็วไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเย็นแล้วก่อน
เขาดังนะจริงๆ
จริงเปล่า
อืมจริง
มามามาขึ้นรถขึ้นรถมาเร็ว เดี๋ยวนะ
ๆอืม
สตาร์ทรถก่อน
เติมมันยังเนี่ย
โอ้โหเรียบร้อยมานี่มานี่ ไปทางไหนอ่ะ
ซ้ายมือซ้ายมือ
ซ้ายมือนะซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ไปไหนเนี่ยเออขับดีๆอ่าซ้ายมือนั่นแหละเราก็เลี้ยวขวาตรงถนนเนี่ย
ซ้ายมือไปทางไหนเนี่ย เลี้ยวขวาอืมอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่าเลี้ยวซ้ายข้างๆร้านไอติมที่พี่ฝนทำงานน่ะ
อ๋อ Hair and Nail เนี่ยเหรออ๋อ
เออนั่นแหละนั่นแหละเข้าไปเลย
อ๋อไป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  โอเคเดี๋ยวจอดรถก่อนนะปุ๊บ
ว่าแต่มีตังมาใช่ไหมอ่ะ
มีลงมาดิ ร้านนี้เนี่ยนะพี่ฝน
ใช่ร้านนี้แหละ
แน่ใจนะว่ามันโอเคอ่ะ
อืมแน่ใจ
เอาไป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  โอ้ร้านเนี้ยเหรอพี่ฝน
ใช่ร้านนี้แหละเห็นเขาบอกว่าดังมากๆเลยนะ
อืมนี่ไงคุณลุงคนตัดผมยืนอยู่ตรงนั้นนะเขากำลังตัดกันอยู่อ่ะ
หรองั้นเราไปนั่งคอยกันก่อนดีกว่า
ลุงครับผมนั่งคอยตรงนี้นะ
อืมมามามานั่งคอยตรงนี้กันดีกว่า
อ่านั่งรอไปก่อนนะนั่งรอไปก่อนลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ
เดี๋ยวนะหาเก้าอี้นั่งไม่ค่อยได้ อ่ะโอเคนั่งได้แล้วล่ะ
อืม มีฝน
ฮะ
เรียกว่ามันนานเกินไปแล้วแหละ
เออใช่เนาะมันนานเกินไปแล้วเนี่ยเอาไงดีอ่ะพี่เอก
เราเดินไปถามคุณลุงก่อนดีกว่าว่าทำไมตัดคุณลุงนานเหลือเกิน
โอเค
เดี๋ยวพี่เดินไปถามก่อนนะ คุณลุงครับคุณลุงครับถึงคิวผมหรือยังครับ ยังหรอกรอก่อนถ้าไม่อยากรอก็กลับไปได้เลยประตูอยู่ทางนั้นเอ้าทำไมคุณลุงเป็นอย่างนี้อ่ะพี่ฝน
เออเด็กๆช่วยฉันด้วยดูดูทรงผมของฉันสิเขาตัดทรงผมหยิกย้อยให้กับฉันเออทำยังไงดีพรุ่งนี้มีนัดเดทกับสาวซะด้วย
พี่พี่เอกว่าไม่ดีแหละพี่ฝนเราเราออกประตูกันดีกว่าไป
เออ พี่เอกพี่ฝนคิดว่า
เอ้ย เอ้ย
ดูท่าทางเขาจะแบบน่าจะทะเลาะกับแฟนหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะทะเลาะกับแฟนมา
เออเรากลับบ้านก่อนดีกว่า
เฮ้ยเอ้ยพี่ฝนประตูล็อกประตูล็อก
เฮ้ยประตูล็อกอะ
ประตูล็อก
ทำไงอะ
เอ๊ะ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 ไอ้เจ้าพวกเด็กน้อยเดี๋ยวแกจะต้องเป็นเหยื่อให้ฉันตัดผมให้เกรียนโล่งเป็นเด็กน้อยหัวเกรียนให้ตีแปะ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 ไปเลย
โอ้ ไม่นะพี่เอกผมพี่ฝนยาวสลวยสีแดงแบบนี้จะไม่ยอมโดนตัดเด็ดขาดไม่
เราต้องโดนตัดหัวเกรียนเหรอ
ไม่เอาอะ
โอ้ยทำไงดีอะพี่ฝน
เราเราต้องไปแล้วนะถ้าออกประตูหน้าไม่ได้ก็ต้องออกประตูหลังแล้วล่ะ
ใช่พี่เอกว่าเราหนีไปประตูหลังดีกว่า
ไปกันเร็ว
ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เอ้าออกได้ออกได้ออกได้
พี่ฝนระวังให้ดีตรงนี้มันมีหวีเสนียด เฮ้ย
โอ้โห
พี่เอกหวีเสนียดแบบใหญ่มาก
พี่เอกว่าอย่าเรียกหวีเสนียดดีกว่าอันนี้ต้องเรียกคราด
โอเคต้องโอ้โหมันน่ากลัวมากอึบฮึบ
โอ้โห หวีแล้วเนี่ย
ฮึบไอ้ผ่านโอ้เขายังชั่วหน่อยมาเร็วพี่เอกเร็ว ข้างหน้าเราจะเจออะไรอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้
<laughs> เฮ้ยทำไมอ่ะ
อันนี้แฟนคุณลุงเหรอหรือเปล่า
เออสงสัยเป็นแฟนคุณลุงเขานะเนี่ยดูดิ
ดูปากดิ
โอ้ปากแดงแจ๋เลยอ่ะ
โอ้โหนี่หญิงสาวในอุดมคติเห็นไหม
เออ
ปากนิดจมูกหน่อย
มีหน้าล่ะ เนี่ยดูดิสงสัยทะเลาะกับแฟนหลังบ้านแน่นอนเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้อย่างนี้เราต้องรีบออกแล้วล่ะพี่เอก
ไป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 
ไปกันเถอะ
ตรงนี้มีลิปสติกด้วย
เออเออ
อุ้ยเกือบตกแน่
โหลิฟต์แท่งใหญ่มาก
เออลิปสติกคุณป้าคนนี้แท่งเบลเริ่มเลย
เร็ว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 ฮึบ
อุ้ย พี่เอกตกลงไปในรูบันได
เอา
เอ้ยไม่ใช่รูบันไดรูกรรไกร
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
วิ่งเลยไปหน่อยโอ้พี่เอกต้องมากระโดดใหม่เลยอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว อุ้ยตรงนี้มีตลับอายแชโดว์มีที่ม้วนผมด้วยอ่ะ โหอย่างยักษ์เลย
เฮ้ยนี่กระโดดกระโดดกระโดดมาแล้ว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 
ก็เหมาะสมกับเขาดีนะเพราะว่าเขาตัวใหญ่อ่ะดูดิ
โอ้แล้วทำไมคุณลุงทำอย่างนี้กับพวกเราเนี่ย
พี่ฝนจอร์จคิดว่าเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดนะถ้าเขายิ่งโกรธเนี่ยเขาจะตัดผมของพวกเราให้กลายเป็น skinhead
เออพี่เอก
เร็ว
พี่เอกไม่เอาอะ skinhead
ฮึบ
ปั๊บ
อะไรอ่ะ
โอ้อันนี้มันคือที่หนีบผมเปล่า
ที่หนีบผมเหรอเว้ยทำไม่เป็นแบบนี้อ่ะ
ใช เป็นที่หนีบผมอะ
ฮึบ พี่เอกเคยใช้เหรอ
เปล่าเห็นของแม่วางเอาไว้ แม่ก็ไม่รู้ซื้อมาทำไมเหมือนกันนะพี่เอกเห็นใช้อยู่ตอนแรกอะ ตอนนี้ก็เสียบเอาไว้อะ
เอาไฟไหม้แล้วเปล่าป่านเนี้ย
ไม่รู้หมายหมายถึงเสียบเอาไว้กับไอ้ที่เก็บของอะ
ฮึบ ฮึบ
เสียบเสียบม้วนๆเอาไว้อะ
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นมีดเหลาดินสอป่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เหมือนมีดเหลาดินสออะ
จริงเหรอเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้หรือเป็นมีดโกน
น่าจะเป็นมีดโกนหนวดมากกว่าอุ้ย
พี่เอกก็ไม่เคยโกนด้วยไอ้มีดแบบนี้นะเคยโกนอีกแบบอะ
ไปกันเถอะ ฮึบ
ไปทางไหนเนี่ยทางนี้เหรออ้าวประตูปิดอ่ะพี่ฝนต้องออกทางหน้าต่างแทน
ไปทางไหนอ่ะ ประตูปิดเฮ้ย เออต้องออกทางหน้าต่างงั้นหมายความว่าเราก็ออกมาจากร้านได้แล้วสิ
เหรอ
เอายังเหรอ
อุ้ยเราออกมาได้แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้คือตรงไหนอ่ะ
เพื่อนเขาให้วิ่งตามไปอ่ะ
งั้นเราอ้อมไปทางนี้กันดีกว่า
มาเร็ว
ว้าว
เขาให้อ้อมระเบียงมา โอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่พี่เอกมานี่นะ
อย่าบอกนะว่าให้เรากระโดดไปบนสายไฟอ่ะ
เราต้องเป็นกายกรรมเปียงยางมาเร็ว มา
เฮ้ย
นักเล่นกายกรรมไปแล้วจ้าอุ้ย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 
โอ้โอ้
โหดีนะไฟไม่ช็อต
โห พี่ฝนดูสิถ้าเราตกลงไปนี่คือตายอย่างเดียวโอ้จอร์จนายหลับตาไว้นะ
ใช่ มาเร็วมาเร็วแต่พี่เอกบอกไว้ก่อนนะครับถ้าน้องๆจะไปปีนเสาไฟเล่นอย่างนี้มันมันอันตรายนะอย่าไปทำเด็ดขาดนะ
อย่าไปทำเด็ดขาดกายกรรมเปียงยางไม่ดีฮึบ
ใช่เพราะอันนี้มันเป็นตัวการ์ตูน Roblox ไงก็เลยทำได้
ฮึบ
<laughs> เฮ้ยพี่ฝนทางนี้มีทางเข้าแหละ
เอาล่ะ เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนเจอลาพันเซล
ไหนลาพันเซล
เนี่ยดูดิ
เออ
ลาพันเซลผมยาว
เอาลาพันเซลอย่างนี้เลยดื้อๆเลยนะ
สงสัยเขาโดนสตาร์ฟแน่นอนเลยอะ
เราต้องไปเราต้องไปบนผมของลาพันเซลใช่ไหม
ถ้าไม่ได้ผมของลาพันเซลแย่แน่นอนเลย
แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย
เออเออเฮ้ยโอ้โหเกือบตก
พี่เอกว่าพี่เอกอย่าสงสัยดีกว่าเดี๋ยวตาย
โอ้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 ไปก่อนดีกว่า
<laughs> เฮ้ยพี่ฝนมีปัตเตอร์เลียนเต็มเลย
แบตเตอรี่เหรอ
ปัตเตอร์เลียนปัตเตอร์เลียนตัดผมอะไถอะหัวเมงอะ
จริงเหรอพี่ฝนนึกว่ายังลบ
ใช้ใช้ที่ไหน
ฮึบโอ้โห วางไว้เกลื่อนกลาดมากต้องหลบ
ถ้าเราโดนชนเนี่ยเราต้องโดนปัตเตอร์เลียนไถผมแน่นอน
โอ้ยพี่เอกใครปิดประตู เฮ้ย
เอาพี่ฝนเป็นไรพี่ฝนทางนี้
<laughs>
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว้
โอ
เอาแล้วนี่มันที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยดูเหมือนว่าที่นี่น่าจะเป็นโรงเก็บของอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
โอ้ออกไม่ได้อ่ะไม่สามารถก้มได้
เอ้า ทำไม <laughs>
ก้มไม่ได้เราก้มไม่ได้
ทำไมเราก้มไม่ได้อ่ะ
ห้ามก้ม เดินดันออกไปก็ไม่ได้อ่ะ
เออจริงๆแล้วเราเราควรจะออกไปได้เลยนะ
ห้ามก้ม
โอเคงั้นไม่เป็นไรก้มไม่ได้เราก็กระโดดข้ามไปก็แล้วกัน
ไม่ก้มก็โดดก็ได้นี่ขึ้นข้างบนก็ได้
ฮึบ ฮึบ
ไม่ใช่ปัญหา ไปเร็วไปเร็วไปเร็วสู้ๆทุกคน
ฮึบ
ฮึบ
จะถึงแล้วโอ้โหพี่เอกอยากจะบอกว่า
เย่
กล่องข้างบนเนี่ย
ฮึบ ไหน
มันกระโดดยากเหมือนกัน
มาเร็ว
ชึบมาแล้ว
มามา
พี่ฝนดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในห้องแอร์เฮ้ย
อันนี้ ไม่ใช่ห้องแอร์นี่มันเป็นท่อส่งท่อระบายอากาศ
<laughs> เออช่องแอร์
มาเร็วมาเร็วฟึบอุ้ยหล่น
มาแล้ว ฟึบหล่นเหรอ
หล่นหล่นพี่ฝนอันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ย ข้างหน้าเป็นหัวนี่แน่เลยอะหัวปลอมอะ
เขาเรียกว่าที่ใส่วิกเปล่า
หัวปลอมเอาไว้นี่เปล่า
อ่าเอาไว้ครอบวิกไง
เอาไว้ตัดแต่งทรงผมอะไรเงี้ยฝึกอะฝึก
เอาไว้ฝึกเหรอ
ใช่ ฮึบ
พี่เอกก็ไม่เคยเห็นเขาฝึกเหมือนกันนะปกติเห็นมาที่โรงเรียนแล้วก็จับไถเอาไถเอาไถเอา
พี่เอก
<laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
ข้างหน้ามันมีอะไรอะ
What
มันคืออะไรอะ
is this
โอ้โหมีเสียงคำรามด้วย
อะไรอ่ะเป็นวงวงอ่ะ
โอ้ my god เป็นวงวงอะ
เราเดินไปเลยได้ไหมเราเดินไม่ได้อ่ะพี่ฝน ต้องกระโดด
แสดงว่ามันเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อมันคือไดร์เป่าผมนี่ไง
อ๋อมันเป็นไดร์เป่าผมเหรอ
พี่เอกก็ว่าแล้วอะไรเกี่ยวๆ
โอ้ โหเป่าแรงมาก
โอ้โหกินได้เฮ้ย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 ไม่น่าเดินกลับมาดูเลยโดนดูด
โอ้ย โอ้ยเป่าแรงมากเลยอะ
พี่ฝนนี่อะไรอ่ะสเปรย์อะไรสักอย่างใช่ไหม
สเปรย์ฉีดผมเปล่า
อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะมูดมูดป่ะมูดสปูดอ่ะใช่ไหม
ที่ทำให้ผมมันแข็งๆอะ
เออที่เวลาแบบเราไปตัดผมอ่ะแล้ว เวลาตัดเสร็จอ่ะเขาก็จะแบบ พ่นๆใส่มืออ่ะใช่ป่ะ
น่าจะใช่นะ
เออใช่เปล่าไม่รู้แต่ว่า
โอ้โห กรรไกรตรงนี้ระวังให้ดีมันน่าจะคมนะเนี่ย
เดินไปเฉยๆก็ได้
ต้องหลบหลบเลี่ยงเลี่ยง
อ้าวเพื่อนเป็นไรอ่ะ
นั่นไงโดนกรรไกรบาดดูดิเพื่อนโดนกรรไกรบาดอ่ะ
พี่ฝนมายัง อุ้ยขอล็อกไว้อ่ะขอล็อกไว้
อะไรอ่ะ อ้าวแล้วเราจะออกทางไหนอ่ะ
มีรูตรงนี้อ่ะ
รูหนูเนี่ยเหรอ
เออ
ฮึบ ไปแล้ว
อ้าวแล้วทำไมคราวนี้คานออกมาได้
เอ้า นี่เราอยู่ในท่อระบายน้ำแล้วอ่ะทุกคน
เอ้ยพี่ฝนเรามาทางนี้ดีกว่า
ในท่อระบายน้ำมีน้ำอีโคไลอีกแล้ว
อีโคไลทุกแมป
ฮึบ
มาเร็ว
ฮึบ กระโดดให้ผ่านนะพี่เอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้ำพวกนี้มันติดเชื้อถ้าเราโดนมันไปแล้วก็เราอาจจะกลายร่างเป็นซอมบี้ก็ได้นะ
พี่กำลังมา อุ้ยอุ้ยเกือบตกเนี่ยตรงเนี้ยเร็ว
ฮึบอ่ะอ่ะอ่ะโหนิดเดียว
ใช่นิดเดียวเลยอ่ะ
โอ้นิดเดียวเลยอ่ะ
นี่ต้องกระโดดเอ้ยอืมต้องกระโดด
อืมอืมอืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮึบ
โหเกือบไป
โอ้ยโอ้ยใจหายใจคว่ำ
โอ้ยเพื่อนตัวแตกอยู่นะ
พี่เอกดูนี่สิ
อันเนี้ยเหรอ
ตรงนี้มีพืชน้ำอ่ะที่มันโดนน้ำอีโคไลอ่ะแล้วมันกลายร่างกลายเป็นพืชยักษ์อ่ะ
พี่อยากว่ามันต้นมันใหญ่ไปนะ
เออต้นมันใหญ่มากเกินไปถ้าเราโดนน้ำไปเนี่ยเราอาจจะกลายเป็นแบบตัวใหญ่ก็ได้นะ
จริงป่ะ
เออ
ทดลองดูสิ
อย่าเลย
โอ้โห นี่ไง
ไปแล้ว
นี่ไง
ฮึบ เป็นไงมั่งอะ
ตาย
บอกแล้วก็ไม่เชื่อพูดไม่ทันขาดคำเห็นไหมเล่า
ต้องทดลองไง
พี่ฝนรอพี่เอกด้วยแป๊บเดียวรอเดี๋ยว
ฮึบ นี่เย่
มาแล้ว เราต้องเข้าไปในท่อ
มากระโดดเข้าท่อฟึบ
เจออะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ฝน
เฮ้ยโอ้
อุ้ยคุณลุงเขามาเนี่ย
โห โอ้
เขามาตอนท้ายเนี่ยเขามาแบบตรงไอ้นี่
โอ้
<laughs> ตรงทางออกอ่ะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
พี่เอกว่าต้องรีบไป
เฮ้ยเพื่อนหายวับไปกับตาแล้วว่ะ
ต้องรีบไปแล้วเราก็กระโดดหลบ ตรงลูกกรงดีกว่าไป
เพื่อนเขาหายวับไปกับตาเลยอ่ะโดน
โห
โดนคุณลุงเจ้าของร้านดูดเข้าไปอ่ะ
คุณลุงเจ้าของร้านขยายร่างให้ด้วย
แสดงว่าน้ำอีโคไลนั่นแหละ
อ้าวแล้วทำไมพวกเราโดนแล้วเราตายอ่ะ
เราไม่มี
อุ้ย
แอนติบอดีเหมือนเขาอะดิ
พี่ฝนพี่เอกโดนดูดเข้ามาในปากคุณลุง
ไปแล้วเหรออุ้ยพี่ฝนโอ้โหดูดิพี่เอกฟันเขาใหญ่ใหญ่เนาะ
เออใหญ่มากเลย
ตาก็โตตาโปนอีกต่างหาก
เออตอนนี้พี่เอกเห็นนะอันเบิ่มเลยอ่ะ
เฮ้ยเข้าไปแล้ว โอ้ my god เข้าไปแล้วว่าโอ้โห อันนี้ยิ่งกว่าฟันปลาหมึกอีกนะ
แหลมเปี้ยวเลย
ฟันแหลมมาก นี่เขาเป็นช่างตัดผมจริงๆเหรอ
พี่เอกว่า เราเราเราต้องหนีแล้วแหละเราไปไหนไม่ได้เราอยู่แต่ในปากอ่ะไอ้ตรงนี้มีรูพี่ฝน
มีรูเหรอ
เออ
รูอะไรอ่ะ
อยู่ในคออยู่ในคอมีเพื่อนมากระโดดรอเราด้วยเห็นว่า
โอ้ my god โอ้ my god นี่เราต้องต้องหล่นลงไปเหรอ
อุ้ย โอ้ยพี่เอกกระเด้งกระดอนลงมา
ไปแล้วเหรอ
โอ้กระเด้งมานี่เลยอ่ะ
เอานะรอเดี๋ยวนะรอพี่ฝนด้วยฮึบเฮ้ ว้า
เอ้า
เฮ้ย เอ้า
ตาย แล้วไม่มา
ตาย
ไม่มาให้สุด ปล่อยไหลมันเลย
ปล่อยไหลไปแล้ว
เออ
ปล่อยไหลไปแล้วนี่ไง
ปล่อยไหลมาเลยอย่ากัก
ฮึ บโอ้ยโอ้
มีเพื่อนรอเราเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนรอเรา
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อทำไมตายอีกแล้วอ่ะ
พี่ฝนต้องไหลมาเลย
ไหลไปเลยเมื่อกี้ก็ไหลไปเลย
ใช่
นะไปแล้วนี่ไง ฮึบนี่ไงไหลไปแล้วเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
พอสุดก็กระโดดหน่อยนึง
โอ้โอ้โอ้ พี่ฝนเออดูเหมือนว่าพวกเราจะไปกันไม่รอดแน่นอนเลยอ่ะ ฮึบเจ้ยกระโดดแล้วเนี่ย ทำไมถึงทำกับฉันได้
นะ เอา พี่เอกนี่พี่เอกนี่พุ่งไปข้างหน้าเลยนะ เกือบเข้าไปในหลอดอาหารแล้วอ่ะ
พี่เอกพุ่งเลยเหรอ
เออ
ไปแล้วโอ้โห
ทำไมกระโดดไม่ข้ามกันล่ะ
เออไม่ได้สักทีอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง มาแล้วโอ้โห อะไรกันเนี่ย
ปล่อยธรรมดาก็มาได้แล้วนะ เดินไหลลงมาเลยอ่ะ
เออฮื
เออแค่นั้นแหละ
อกว่าจะมาได้โห
ต้องปล่อยให้ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ นี่มานี่เร็ว
โอเค นี่อะไรอ่ะ
พี่เอกก็ เดาไม่ถูก แต่ว่าโดนแล้วตาย
เฮ้ย ลิ้นลิ้นปี่แน่นอนเลย
อันนี้ไม่ใช่ลิ้นปี่นะ ดูทรงแล้วมันเป็นขั้นๆนี้มันคือระนาดนะ <laughs> ใช่ไหม
มาแล้วเร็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 ว
มันไม่ใช่ลิ้นปี่มันระนาด
โอ้โหอยากจะบอกว่า คุณลุงคนนี้เขากินอาหารไม่ย่อยอีกแล้วอ่ะ
แฮมเบอร์เกอร์ โห เฟรนช์ฟรายแท่งเบลเลอร์เลย
ฮึบ อาหารนี่กินไม่ย่อย
มาเร็ว
ทำไมคนตัวใหญ่ตัวยักษ์เขามักจะกินอาหารไม่ค่อยย่อยกันอ่ะพี่เอก
นี่ไงมาย่อยอยู่นี่ไงพี่ฝน
เขาไม่ค่อยเคี้ยวอ่ะดิโอ
โห นี่นี่ไส้กรอกสีน้ำตาล
้ ดุนเบลเลอร์เลยอ่ะ
ไปละ
น่ากินเนอะ
ฮึบ เอาสิ เอาเลย
เออเอออุ้ยผ่านได้เฉย
เออ ผ่านแบบ
อุ้ยผ่านได้เฉย
เพียกผ่านมาแล้วอ่ะ
เออผ่านได้เฉยเลยอ่ะ
โหแบบชิลมากอ่ะ อันเนี้ยจะบอกให้
เอออุ้ยเราออกมาข้างนอก
เฮ้ย ออกมาแล้วพี่ฝนมีเส้นเหลืองด้วย
เดี๋ยวนะนี่เราออกมาข้างนอกแล้วเหรอ
ใช่ พี่เอกว่าน่าจะรอดแล้วแหละ
โอเคงั้นเราต้องกระโดดผ่านเส้นเหลืองไปใช่เปล่า
กระโดดทำไมวิ่งผ่านสิ
เฮ้ย
มันจะวิ่งเร็ว
อ๋อมันจะวิ่งเร็วขึ้นเหรอ
ไปแล้ว ปื๊ด
เฮ้ยนี่ไงเออวิ่งเร็วขึ้นจริงด้วย
แล้วเราจะวิ่งเร็วไปทำไมเนี่ยอื
นี่ไงเออเอ้ยเดี๋ยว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 เลยเลยเลย
ด เอ้ย เดี๋ยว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 เลย เลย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  นี่หันไปดูลุงก่อน
นี่นี่นี่ นี่อ้าว
เฮ้ยผมออกมาได้แล้ว
อ้าว
โห พี่ฝน ไหนบอกว่าร้านดีไงอะ
ก็ดีอยู่นะคราวที่แล้วยังมาตัดเลยแต่ว่าไม่ใช่คนลุงคนเนี้ย
เอ้า โอ้โห เกือบเอาตัวไม่รอดเลย
โอ้พี่ฝนก็เหมือนกันเกือบเสียผมยาวสลวยสีแดงไปซะแล้ว
อืม เราเกือบหัวเกรียนกันสองคนแล้ว ว่าแต่ว่าตอนนี้ก็เย็นแล้ว กลับบ้านก่อนละกัน เดี๋ยวไว้ค่อยวันอื่นมาตัดผมกันต่อ
โอ้
ไปไปไป
กลับบ้านนะ
เออ มามามา เดี๋ยวไปส่ง
โอ้ยโอ้น่ากลัวจริงๆเลยนะพี่เอก
ใช่แล้ว
โอ้ย bye bye ร้านตัดผมโอ้ยเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
เออ
subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
คร
วันนี้พี่ฝนและ
ั บ พี่เอกนะครับ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
โอ้โหนี่ถึงขนาดจำทางกลับบ้านไม่ถูกเลยเหรอ
เออ บ้านหลังที่สิบเอ็ด
<laughs> ที่ไหนเราบ้านพี่ฝนอยู่นอกเมืองโธ่